ครับสวัสดีครับผมโค้ชจีนะครับวันนี้เราจะมาทำการนะครับเช็คยอดเงินโบนัสนะครับในกระเป๋า Icebox ของเรานะครับซึ่งวันนี้นะฮะโค้ชจีนะฮะมียอดโบนัสโผล่มาที่ 7,730 บาทนะครับผมที่อยู่ในกระเป๋าซึ่งนะฮะโผล่ขึ้นมาวันนี้เองนะครับอันนี้เป็นโบนัสรวม นะฮะจาก รายได้ 3 กระเป๋าของโค้ชจีนะฮะเอามารวมกันไว้ที่กระเป๋าแรกและวันนี้เราจะมาทำการถอนเงินโบนัสนะครับที่บริษัท Topup2Rich ของเรานะครับเอาไปใช้งาน เริ่มแรกเมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับเห็นยอดเงินแล้วนะฮะเราจะมาทำการกด เบิกโอนโบนัสนะครับในที่นี้เรามาเบิกที่บริษัทนะครับเราจะทำการเบิก นะครับจำนวนเงินที่ต้องการเบิกนะครับ วันนี้นะครับเราจะเหลือติดบัญชีเอาไว้ด้วยเราจะเบิกแค่นะฮะ 6,000 นะไม่ต้องใส่คอมมานะครับ 6,000 บาทนะครับทุกท่านครับแล้วก็กดคำว่าเบิกเป็นเงินสดที่บริษัทนั่นเองนะ และทีนี้มาใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านขออนุญาตนะฮะ ใส่รหัสผ่าน โอเค เป็นอันเรียบร้อยกดยืนยันการเบิก ตึงนะฮะดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปรับเงินสดที่ หน้าเคาน์เตอร์กันเลยครับผม แป๊บหนึ่งนะขออนุญาต pause